สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง เจ็ดสี่สี่เจ็ด take to travel เจ วัน Official นะครับ ตอนนี้แอดมินก็อยู่บนสะพานนะครับ เดี๋ยวจะเดินไป อยู่ริมแม่น้ำนะครับ ฝั่งโน้นนะครับ เพราะว่า จะได้ ซูมเข้าดูใกล้ๆครับ ซูมด้านข้างนะครับ แล้วก็ตรงนี้มันร้อนนะครับ เดี๋ยวเราจะเดินไปด้านข้างนะครับ แป๊บหนึ่งนะครับ เดี๋ยวเราเดินไปด้านข้างมันครับ ใกล้ๆกับ ตรงประสาทสัมพันธ์นะครับ ตรงนักพากย์เรือนะครับ นี่
แต่ว่าสนับสนุนโดยโรงงานน้ำตาลของจังหวัดพิษณุโลกโรงงานน้ำตาลจังหวัดพิษณุโลกที่
บริเวณนี้นะครับ ก็จะได้ซูมเข้าใกล้ๆ เดี๋ยวแอดมินก็จะซูม
แม่โดยโดยแม่
เอาเฉพาะการแข่งเรือ
อนุชิตเป็นคนส่งเข้าทำงานแข่งขัน
ถ่ายบรรยากาศวันนี้เป็นวันที่ ยี่สิบ นะครับ วันที่ ยี่สิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ เป็นรอบคัดเลือกนะครับ รอบสะสมคะแนนนะครับ มาแล้วครับนะ
ไม่ธรรมดาไม่ธรรมดาครับพายแรงแซงหนีของของลูกชายกับของลูกชายกำนันสวนนะด้วยพายหนีระเบิดเถิดเทิง
พายดีระเบิดเถิดเทิงมานี่ครับสาวน้อยแสนสวยในรองน้ำแดงเสื้อสีเขียวจะไม่กล้าตอนนี้สิแล้วก็สิหลวงปู่อินยังไม่ยอมยังไม่ยอมยังกออยู่ยังกออยู่แล้วตอนนี้ว่ายังไงไม่ไหว
ก็ถือว่าพี่น้องครับเป็นเรือภายใน เรียกว่าพายรู้ใจครับนะจะสู้ไม่ได้ นะครับจะเห็นว่าเขาสู้ประมาณสี่ร้อยเมตรครับพอสู้ไม่ได้อีกสองร้อยหรือว่าร้อยกว่าก็ถอนไม่พายครับนะเอาไปสู้กัน นะครับเที่ยวหน้าตัดสินกันในเที่ยวนี้
ซึ่งเป็นลูกศิษย์หลวงปู่สุขวัดตโนดหลวง ก็ทุดงมาอยู่ที่นี่แล้วก็กลับไปเป็นสมภารวัดตโนดหลวงครับ ชะอำเพชรบุรีครับ
ไม่ต้องห่วงแล้วเพราะว่าเรือนายกแจ็คนำโด่งแล้วนำโด่งแล้วแต่ว่าไอ้สองลำนี่แหละว่าจะแย่งกันที่จะตามกำลังแจ็คไปแย่งกันที่จะตามกำลังแจ็คไปกันถึง
จะเป็นฝ่ายทำได้หรือว่าสิงห์ลำนังจะเลอิ่มหรือไทยทำได้กันอยู่ที่ไอ้จ่าบาสหมูปิ้งคนหัวนี่ละเว้ย
เอาละครับมากันนะครับร่องน้ำแดงได้เปรียบเล็กน้อยนั่นก็คือทีมงานสิงห์ลำนังสิงห์ลำนังได้เปรียบอยู่เล็กน้อยอยู่ที่บ้านกระทิงแดงกระทิงแดงเพชรนาวากระทิงแดงเพชรนาวาจะไล่ทันหรือไม่ทันจะไล่ทันหรือไม่ทันพยายามไล่อัดไล่กดไล่อัดไล่กดไล่บดไล่เบียดไล่บดไล่เบียดอยู่ที่ว่าผ่านผ่านครึ่งสนามเลยครึ่งสนามดูที่ว่าจะหนีได้หรือไม่ได้สิงห์ลำนัง
จะหนีได้หรือไม่ได้ตอนนี้สิงห์ลำนางครับจากบ้านไหนหัวเลยที่จะดึงยาวๆแบบนี้โอ้โหกระทิงแดงครับยังไม่ออกเลยในเที่ยวนี้ค่อยๆขยับขยับขยับตามสิงห์ลำนางมาครับช่วงนี้
มาอย่างนี้ว่าทิงแดงบอกว่าหม้อแกงเละแน่นอนเจอสิงห์ลำนางไอ้หมาบ้าจากอุ้มน้ำยงพายสบายสบายเปิดท้ายแล้วก็ปล่อยเรือไหลเข้า เป็นใช่
ครับกรรมการตัดสินร่องน้ำแดงครับสิงห์ลำนังไปเลย ก็กราบขอบพระคุณครับคณะกรรมการ ทุกจุดทุกจุดครับไม่ว่าจะเป็น จุดตัดสิน
จุดไฟ
ครับ
แล้วก็ทีมเรือกู้ภัย
แก้วครับรองนายกเทศมนตรีนครพิษณุโลกและก็ต้องขอขอบคุณครับคณะพัฒนานครครับในที่สำคัญวันนี้ผู้บรรยายนั้นใส่เสื้อสวยๆที่องค์หลวงพ่อพุทธินราชหยุดปกป้องรักษาทีมงานบรรยายอยู่นั้นต้องขอ
เรือกองทัพเรือในนามเจ้าแม่ประดูเงินได้หรือไม่
ได้หรือไม่ได้ไม่รู้ถ้าเราถึงเรือชาละวันตัวนี้เรือชาละวันประเภทยาวกลางที่เป็นแชมป์ห้าสิบเอ็ดกับห้าสิบสามเนื่องด้วยห้าสิบสองนั้นถูกประดูไปขวางแต่ประดูเป็นแชมป์แทนเปีปีห้าสองเลยทำให้ชาละวันต้องไม่ได้แชมป์สามปีติดต่อกันแต่ว่ามาที่นี่มันเป็นสนามหน้าหัวใจใครจะกินใครเพราะว่าออกมาในสภาพนี้มองตารู้ใจกันหรือไม่
ว่าแล้วครับประดูกระดูกน่าจะแข็งกว่าครับเพราะว่าชาละวันหรือว่าชาละวันสิงห์ดีโอสองครับเที่ยวนี้เจอใครไม่เจอเจอเจ้าแม่ประดูเงินครับเจอเจ้าแม่ประดูเงินไม่ธรรมดาครับบอกว่าไม่สามารถที่จะไล่ตะคุบหรือไล่บี้ไล่บี้ในน้ำในน้ำผีพายของทหารได้ก็ปล่อยให้ทีมงานของเจ้าแม่ประดูเงินดึงกระตกโยกซ้ายโยกขวาพาเรือหนีหนีออกมาแล้ว
พาเรือหนีมาแบบนี้ก็ พายลอยหน้าลอยตามมาก็เป็นในร่องน้ำแดงครับทีมงานของเจ้าแม่ประดูเงินประดูเงินหน่วยต่อสู้อากาศยานและรักษาฝั่งจังหวัดนนท์แล้วครับชลบุรีค่อยๆดึงสโตกโยกยาวๆหนีทีมงานของชาละวันชาละวันมาตอนนี้ว่ายังไงชาละวันยังไม่แผงฤทธิ์ฟาดหัวฟาดหางได้ปล่อยให้ประดูหนีมาก่อนจ้า
ครับพี่น้องครับที่ชมในการไลฟ์สดทางบ้านนะครับการดึงสโตกนะครับหรือว่าวิทยาวิทยาการกีฬาครับหรือว่าการดึงสโตกแล้วนะครับระบบระเบียบของเจ้าแม่ประดูทองหรือว่าประดูเงินครับแต่ประดูเงินครับหรือว่ ไม่ธรรมดาครับชาละวันของนายกบุญมีแก้วกมลก็ไม่สามารถต่อกรได้
มาวาอย่างนี้มันพยาคาสิไว้สีหลวงพ่อหอมหลาชาวดีจากกรุงเก่าสุโขทัยแม่ทำท่าจะทำท่าจะเป๋ทำท่าจะเป๋เลยเว้ยคนหัวต้องช่วยวาดอย่างนี้คนหัวไหวพริบดีไหวพริบปฏิภาณของคนหัวราชาวดีนี่ช่วยวาดเลยเมื่อกี้สักครู่นั้นเราเราไว้ดูว่าถ้าตามสายตาอย่างนี้ซุ้มเรือของวิไลภาระวิไลภาระล้วนเป็นวิทยารายการกีฬาแห่งชาติสถาบันการกีฬาแห่งชาติตอนนี้พายดีไว้จากเชียงใหม่กับลำปางรวมกันภายในแม่โขงเอกนาวา
ว่าแล้วแม่โขงเอกนาวาครับฉีกหนีมาก่อนนะครับฉีกหนีมาประมาณประมาณครึ่งข้อนำเรือครึ่งข้อนำเรือว่ายังไงฉีกหลวงพ่อฉีกหลวงพ่อครับราชาวดีเที่ยวนี้ทำใจทำใจทำอะไรไม่ได้ทำอะไรไม่ได้เพราะว่าเพราะว่าหนีมาบานเบลอเธอเลยครับ
หนีมาบานเบลอเธอแบบนี้แม่โขงเอกนาวาครับเสื้อแดงจำได้ในร่องน้ำสีกระแดงแดงตอนนี้เริ่มดึงสโตกยาวๆหนีทีมงานของนี่แหละครับสิทธิ์หลวงพ่อราชาวดีในร่องน้ำน้ำเงินค่อยๆกดใบพายตามมา
เอาแล้วก็เขาเรียกว่าผายอย่างนี้ก็ผายแบบทำใจอย่างที่ได้แหม่เนี่ยโค้ชได้บอกไว้เพราะว่าเจอใครไม่เจอเจอแม่โขงเอกนาวาใส่เสื้อสีแดงอยู่ในห้องน้ำสีแดงแรงฤทธิ์ซะด้วยผายแบบทำใจแต่เราก็ต้องให้กำลังแรงใจว่าแล้วแม่โขงเอกนาวาก็พาไหลเข้าเส้นใจ
แล้วก็ไม่มีปัญหา พูดแล้ว
เที่ยวนี้เป็นเที่ยวที่สามของพร วิพัฒน์ครับสองเที่ยวที่ผ่านมาแพ้หนึ่งเที่ยวแล้วก็ชนะมาหนึ่งเที่ยว แต่คือพลาดท่าให้กับแม่โขงเอกนาวาครับแต่กลับมาเอาชนะสิทธิ์หลวงพ่อขาวหลวงพ่อห้อมราชาวดีได้ เที่ยวนี้มาเจอกับสาวเมืองเพชรมาม่าครับอยู่ที่ว่าในนามของเรือพรวิพัฒน์ในร่องน้ำแดงจะทำอะไรเรือสาวเมืองเพชรได้หรือไม่ครับ
เอาแล้วจดจดจ้องลงไปฮะต่อตั้งหลักตั้งเหลี่ยมกันอยู่ตอนนี้ต้องแหม่ขอบคุณหมูหมีนำเสื้อมาให้ที
แล้วจ้า สายเอกันอีกหนึ่งคู่ดูว่าเรือพรวิพัฒน์จะเก็บแต้มนี้ได้หรือไม่แม่เจอเอากระดูกอีกชิ้นมาเลยเหมือนกันด้วยเจ้าเพชรสมพงษ์ในไทยเหลืองเรือพรวิพัฒน์จะทำได้หรือไม่ดูว่าเจอสาวเมืองเพชรสาวเมืองเพชรมาบ้าสาวเมืองเพชรมาบ้าไล่บทไล่เบียดไล่บี้ไล่ขยี้ไล่ขยำดูว่าจะทะลุเส้นชัยได้หรือไม่ก็อยู่ที่หลานชายทั้งคู่นี่มาไม่ธรรมดาครับดูว่าพรวิพัฒน์นั้นใช้ตัวช่วยจากทีมงานของพันแสงมีเจ้าฉอเจ้าชัยเจ้าชัยน้ำแสงเจ้าชัยพันแสงหรือว่าชัดชัยอวบฟักเข้ามาลุมมาตุ้มมาช่วยพายให้เป็นไงเป็นกัน
ว่าแล้วเป็นไงเป็นกันครับว่าไอ้คู่นี้ไอ้คู่นี้เอาแล้วก็พอพิพัฒน์พอพิพัฒน์ก็หวังจะเก็บแต้มหวังจะเก็บแต้มหวังจะเก็บหกคะแนนหกคะแนนเข้าไปในรอบต่อไปจะสามเมืองเพชรสาวเมืองเพชรก็ไม่ธรรมดาครับทีนี้ว่าสามเมืองเพชรสาวเมืองเพชรกันถึงแดงมาบ้าหรือว่าสาวเมืองเพชรมาบ้าสาวเมืองเพชรมาบ้าไล่แดงไล่แดงจะแซงกันมาไล่แดงจะแซงกันมาจะทันหรือไม่ทัน
จะทันหรือไม่ทันตอนนี้ดูไม่ออกบอกไม่ถูกแล้วครับต่อหัวเรือหัวเรือของคู่นั้นเสมอเสมอกันอยู่ตอนนี้เอาด้วยจนไฉคอด้วยเรือพิพัฒน์ทัพประสานเรือพลพิพัฒน์ทัพประสาน
โอ้ แล้วชี้ขวามาแล้วครับพี่น้องเอาแล้วปฏิพันธ์เริ่มจะไปเริ่มจะเปลี่ยนแล้วเริ่มจะตะกุบแล้วเริ่มน้ำแดงเริ่มน้ำแดงพยายามจะว่าเมืองเพชรวิพัฒน์เมืองเพชร ไม่ไหวแล้วแม่ คุมมาครับจะคุมแม่สุดท้าย เรือพลังก็ชนะเรือโยกโยก
แต่ต้องขอขอบคุณเทศบาลนครพิษณุโลกและภาคีเครือข่าย ห้างร้านกิจการต่างๆร่วมด้วยช่วยกันในการจัดการโดยเฉพาะวัดพระศรีรัตนมหาธาตุวรมหาวิหารเจ้าคุณพระเทพรัตนมุนีมอบเงินสนับสนุนด้วยหนึ่งแสนบาทนะครับขอขอบคุณอบจพิษณุโลกปีนี้ช่วยด้านการเป็นสัมพันธ์เพราะว่างบประมาณไม่ทันได้ตั้งเขาให้ปีหน้าเจอกัน มาเช้านี้กำนันนกนายกบนชัยบอกปีหน้าเจอกันจะโต้ครับ เดี๋ยวถ้าไม่ ไม่ไม่เจอกันแล้วกำนันนกพุทธตามถึงบ้านเลย
รู้จักอยู่
ครับมาดูเรือคู่นี้ครับเอ่อเอาละครับมาดูเรือคู่นี้ครับเราเดินทางมาถึงช่วงที่สบายเอ่ย
เที่ยวที่ยี่สิบหนึ่งในรายการครับ
ใครใครเล่า
ยาวเล็กโอเว่นสายบีร่องน้ำแดงจะเป็นเรือเทพพิทักษ์ไทยแม่ศรีจุฬารัตน์จากจังหวัดปทุมธานี
แล้วเรือน้ำเงินล่ะ
พรประติดหลวงพ่อขาวจากวัดสามงามอำเภอสามงามจังหวัดพิจิตรครับ
แสดงว่าเรือมาถึงจะถักกับเรือสองลำเอาละครับพี่น้องครับเราเป็นชาวจังหวัดพิจิตรนั้นดูไลฟ์สดนะครับต้องเชียร์ล่องน้ำน้ำเงินครับ
ครับผม
เรือนี้จะสองลำครับผม
แม่ โคศกก็เป็นคนพิจิตร
ครับ
พิจิตรจะโหชื่อแต่ละบ้าน
เป็นไง
อาจารย์
สาวสามงาม ไปเจอหนุ่มสักเล็ก
โอ้ย
ที่บ้านทะโล
โอ้ย
ไปต่อที่หัวดง
โอ้ย
ไปลงที่ภูประทับช้าง
และดีอยู่บ้านนะครับอาจารย์ครับ
บ้านอะไรอะ
บ้านทับหมัน
แล้วยังมีอีกบ้านนะ
บ้านอะไร
โอเหม็น
โอ้บ้านอะไรครับ
ขอไข่เน่า
ไข่เน่าบ้านทับบ้านทับ
พี่โลกก็มีนะ
มีบ้านอะไรนะครับ
ใครเป็นสาวๆยังแวะไป
บ้านอะไรครับ
ปากแรก
โอ้โห
มีแรกด้วยนะ
ครับ
พี่โลกมีสามแรก
มีแรกเลยแรกที่หนึ่ง
มีวางอีแรกอีก
แรกที่สอง
และอีกแรกนึงเนี่ยอยู่ตรงมาชุมแสง
โอ้โห
ไม่ใช่กุกแรกจะกุกแรกอยู่กุกในล่าง แต่ผมเลยไปพิษโลกมีสามแรก
ครับ
แต่ถ้าเวลาน้ำลงเนี่ย
ครับ
เวลาน้ำลงเนี่ยจะมีหาดทราย เอออยู่บริเวณ วัดพิษ
ครับ
ก่อนถึงท่าลงตะวันออก
ครับผม
เอออันนั้นจะสวยงามนะครับ แล้วก็มีศาล ปู่เสมามีใบเสมาหินชนวนเป็นจำนวนมากเป็นโบราณสถานตรงนั้น แล้วก็ขัง
ครับ
คนเคยไปถูกหวยกันมานะครับจะดังไป
ครับ เป็นบางงวดเป็นบางงวด เอามาดูเรื่องคู่นี้ นะครับแม่พูดถึงวัดพิษเนี่ยเมื่อคืน ดูใยดอกไม้
อ๋อ
จะจะจะไปรบกับเขมร แต่ดอกไม้
เจ๊ดอกไม้ อายุเป็นร้อย อารมณ์ดี ครับมาดูเรือคู่นี้ นะครับก็เราเดี๋ยวครับมาดูเรือคู่ที่ยี่สิบเอ็ดครับพี่น้องครับเรายังอยู่บรรยากาศของเรือยาวเล็กนะครับโอเพ่นไม่เกินสามสิบทีมไทยครับ
ครับร่องน้ำแดงได้แก่เทพพิทักษ์ชัยแม่ศรีจุฬาลักษณ์ครับร่องน้ำน้ำเงิน
ชื่อยาวๆอย่างนี้
พรประสิทธิ์หลวงพ่อขาว
ครับได้ข่าวว่าน้าแววชื่อยาวๆอย่างนี้ครับสองบรรทัดเต็มๆหน้า
ครับผม
มาจากไหนเอ่ย
แถววัดสันเจ้า
ครับ
ก๋วยเตี๋ยวหมูอ่ะเชียร์เขาหน่อยเอาก๋วยเตี๋ยวหมูเสียอันเสียอันนี่น้องเสียตั้มเขา
อ๋อ เสียตั้มเสียตั้ม
เอออันเนี่ยโหเล่นไฟม้าเทพิทักษ์ชัยเนี่ยเขาอะ
วันนี้มาเจอกับพรประสิทธิ์หลวงพ่อขาวครับหรือว่าไอ้หนุ่มน้อยหน้ามนครับน้ำท่วมบ้านครับสองงาม
ชื่อ
โมบรัชชัน
สองทีมนี้ชื่อยาวหน่อยเพราะเขาเล่นรวมกันครับ
ใช่
ต้องเห็นใจเรือสมัยนี้บางทีเอาแรงมาร่วมกันครับแม่ศรีจุฬาลักษณ์มาช่วยเทพิทักษ์ชัย
สำหรับคลิปนี้ก็ไว้แค่นี้ครับ เจอกันคลิปหน้านะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ทางช่องด้วยนะครับ ขอบคุณมากที่เข้ามารับชมคลิปนะครับ เจอกันคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้เอาไว้แค่นี้ครับ บ๊ายบาย
คงเจริญพายโดยไอ้ทีมงานของน้องปอมบุญยฤทธิ์ของสมองลูกของบุญเลิศเอาเลยดูว่าจะไล่แรงจะแซงได้ไหมเทพิทักษ์ชัยมาครับเทพิทักษ์ชัยตอนนี้ทำท่าไม่ค่อยดีเหมือนกันแต่ว่าก็ไม่แน่นอนไม่มีอะไรแน่นอนลูกน้องเหลวๆอย่างที่ท่านอาจารย์ของทองเคยกล่าวไว้แล้วน้ำเหลวๆอย่างนี้แต่เราน้ำแดง
ถึงหลวงพ่อไหว ไหวหวานจ่อยวัดธรรมม่วงอมรินทร์โคหาเนี่ย
ครับ
เออบ้านลำพาดนะบ้านมง
ครับ
เนินมะปรางนครแห่งขุนเขา หินปูนงดงามยิ่งมีน้ำตกเอ่อห้วยขุนเทินน้ำตกผาพึ่งงดงาม ถ้าเชื่อไหมมีอยู่สองถ้ำ
ครับอ่า
ถ้ำแรกพูดไปเมื่อวานนี้แล้ว
ครับ
ถ้ำแม่ละอองน้ำทิพย์นี่ไม่ลึกปรากฏว่ามีหินงอกเป็นรูปชาละวันขดอยู่
อืม ครับ ถูกต้อง
ท่านไปดูได้เลย
ครับ
เอออีกท่านหนึ่งเข้าไปเล็กหน่อยมีน้ำไหลออกมาแล้วก็ต่อเป็นประปาออกไปใช้ไหลจากหยดเพดานบางคนก็เลยเกิดตำนานว่ามีเหมือนกับเป็นกากทองติดข้างบน
เป็นไง โอ
ที่จริงเป็นไลเคิล
้ ครับ
แล้วพอเข้าไปลึกสุดต้องมีไฟฉายจะมีลักษณะหินงอกกับหินย้อยพอฉายไฟไปจะมองเหมือนกับเป็นพระยืนพระอัฏฐารส
โอ้
อยู่สุดท้ายของถ้ำ
ครับ
ท่านไปดูได้เลยครับ
ครับ
เป็น